ลงไปขี่รถไฟใต้ดินจ้า แล้วก็จะพาขึ้นไปดูเรือข้างบนเหมือนกันจ้า ประเทศฮอลแลนด์อัมสเตอร์ดัม มาชมกันพี่น้อง รถไฟใต้ดิน รถเราจะขึ้นกำลังจะมาจ้า เราจะไปขึ้นรถไฟกันเนาะค่ะพี่น้อง
De eerstvolgende metro is lijn 52 richting Noord.
รถกำลังมาจ้า เราจะขึ้นนะพี่น้อง รถกำลังเข้าสถานี เรามาขึ้นรถไฟกันพี่น้อง ป้ายเดียวเด้อพี่น้อง สถานีเดียว เราก็ขึ้นรถไฟแล้วจ้า แป๊บเดียว รถออกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ลงแล้วค่ะ เราก็จะขึ้นข้างบนแล้วค่ะ อันนี้อุโมงค์ใต้ดินเด้อพี่น้อง ไปเดินทางสะดวกสบายเนาะ เราก็จะขึ้นข้างบน เราก็จะขึ้นตรงนี้ ไปข้างบน เราก็สแตมป์บัตรออก เราก็ขึ้นข้างบนแล้วพี่น้อง เราจะออกข้างนอกเนาะ ตอนนี้ อยู่ที่สถานีรถไฟใหญ่ที่อัมสเตอร์ดัม สถานีใหญ่ศูนย์รวมไปประเทศนั้นประเทศนี้
East Station will depart from platform 11B.
คนก็หลายหลาย
Berlin Hauptbahnhof und Berlin Ostbahnhof von 13:59 Uhr von Gleis 11B ab.
ตอนนี้เราก็ออกไปข้างนอกแล้วค่ะ ออกจากสถานีแล้วค่ะ ข้างนอกก็มีรถไฟพี่น้อง ทางเทิง ข้างบนก็มีรถไฟ นี่รถไฟ รถไฟแล่นไปถนนนั่นซอยนี่เนาะ แล้วก็วันนี้มันเป็นที่ชุมชน เป็นเมืองหลวงใหญ่ นี่คือสถานีรถไฟพี่น้อง หม่องหนึ่งหั้นเฮาอยู่ข้างล่างเนาะ ใต้ดิน ข้างนอกข้างบนก็เป็นตาเบิ่งพี่น้อง มาเที่ยวมาหยังค่ะ มาล่องเรือเนาะ ล่องเรือชมล่องเรือกัน ที่ช้อปปิ้ง เมืองหลวงใหญ่ของฮอลแลนด์ อัมสเตอร์ดัมเนาะ นี่มาล่องเรือกันพี่น้อง ล่องเรือเที่ยวกันสนุก อากาศยังบ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ อีกอาทิตย์หน้านี่ก็อากาศก็เย็นก็หนาวแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้ว นี่ ก็มาบัดนี้บ่อยละ ออกไปหาลูกเนาะ ลูกมีร้านอาหารเกนซูชิอยู่นี่เนาะ ขี่รถไฟมาจากเฮือน ขี่ลงใต้ดินก็ได้ ขี่มาข้างบนก็ได้ แล้วก็เดินชมวิวพี่น้อง เบิ่งเรือเบิ่งหยังไป ตอนนี้อากาศยังดีอยู่ บ่ทันอันนี้ อาทิตย์หน้านี่ก็หนาวฝนตก เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ใบไม้กำลังเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง บางบ่อนเนาะ เป็นตาม่วนบ่พี่น้อง มาเที่ยวเด้อ มาล่องเรือ มาเที่ยว มาช้อปปิ้ง ถ่ายแต่อันเก่าๆ ให้เบิ่งนะพี่น้อง จักสิไปถ่ายหม่องใด <laughs> เพราะว่าแม่น้องอยู่ที่ในเมืองนี้ค่ะ อยู่ในเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมค่ะ บ่ได้อยู่ทางนอกเนาะ เห็ดห่านก็บ่ได้ไปเก็บคือหมู่เพิ่น บ่มีบ่อนเก็บเห็ด มีแต่จั่งซี้พี่น้อง สิไปเก็บเห็ดบ่อนใด อยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุง ก็คือในกรุงเทพฯ บ้านเฮาเนาะ จักสิไปเก็บเห็ดบ่อนใดล่ะ มีแต่นั่งเรือเที่ยว มีแต่ย่างเที่ยว เบิ่งร้านนั่นออกร้านนี้พี่น้อง ไม่ซื้อก็ไปดูได้ค่ะ เขาบ่ว่าเนาะ <laughs> ที่ท่องเที่ยว นี่ นั่งเรือ พวกทูริสต์เขามาเที่ยวกันเนาะ นั่งเรือชมคลอง อัมสเตอร์ดัมสิมีแต่คลองแบบนี้พี่น้อง มีตั้งแต่แม่น้ำจั่งซี้เนาะ ทุกซอกทุกซอยมีแต่น้ำจั่งซี้ น้ำเขาบ่ท่วมเด้อพี่น้อง เบิ่งคนเด็กท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว คนหลายเนาะ รถไฟ เบิ่งในภาพก็ยังจั่งซี้พี่น้อง เข้ามาเที่ยวอีหลีก็ม่วนเด้พี่น้อง พู้นนะเรือเที่ยวเนาะ เรือนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย เรือเหมาลำก็มี เขาก็มีเปิดแชมเปญ มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้อง นี่คือเรือจั่งซี้นี่ อันนี้คือเรือเหมาลำ เรือลำนี้ อันนี้คือนักท่องเที่ยวนั่งชม หลายประเทศเนาะ อันเรือหม้องหั้นนั่นเขาสิมาเป็นกลุ่มแล้วเขาก็สิเช่าเป็นส่วนตัว เหมาส่วนตัวเนาะ เป็นชั่วโมง อันเรือนี่นั่นคือเป็นนักท่องเที่ยวหลายประเทศ อันเรือข้างหลังนั่นคือเป็นเรือเขาเหมาลำพี่น้อง สนุก มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวนำกันเด้อจ้า คันมักก็อย่าลืมฝากกดไลก์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งติพี่น้องม่วนบ่นี่ แม่น้องก็เฮ็ดเล่นๆไปนะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอันเอาบ่ได้สร้างรายได้ดอกเนาะ เฮ็ดม่วนเห็นคลิปงามๆก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ ก็ชมภาพไปพี่น้อง เดี๋ยวเจอคลิปงามๆก็สิเอามาลงให้เบิ่งอีกนะพี่น้องเนาะโดนๆแม่น้องก็สิเอาลงเทื่อหนึ่งเนาะ ก็บ่ได้ลงบ่อยเพราะว่าเราบ่ได้สร้างรายได้เนาะ คลิปใดม่วนๆงามๆเราก็เอามาลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง
They built a dam in the river Amstel.
แค่นี้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ